กราบสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับสวัสดีลุงป้านาอาทุกๆท่านนะครับวันนี้กระผมหนึ่งจาก Channel YouTube เกียร์แปดโกสต์นะครับ คือวันนี้เนี่ย ผมจะมาทดสอบจิตใจตัวเองนะครับด้วยการที่ผมเนี่ย จะ โอ้ย อะไรวะ ร้อน ด้วยการที่ว่าผมเนี่ยนะครับจะมา ผูกเปลนะครับนอนที่ สุสานแห่งหนึ่งนะครับซึ่งสุสานแห่งนี้ผมเคยมาไลฟ์สดแล้วเมื่อเร็วๆนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆเพื่อนนะครับลองสำรวจดูก่อนนะ ซึ่งผมบอกไว้เลยว่านะครับสุสานแห่งนี้เนี่ย น่ากลัวมากนะครับพี่ๆเพื่อน เดี๋ยวผมเนี่ย จะมาผูกเปลนอนนะครับพี่ๆเพื่อน แต่ไม่รู้นะไม่กล้ารับประกันนะครับว่า จะอยู่ ได้ถึง เช้าหรือเปล่านะครับพี่ๆเพื่อนนะ อันนี้คือให้ดู อุ๊ย บรรยากาศภายในสุสานก่อนนะครับพี่เพื่อนนะ นี่นะครับ ค่อนข้างน่ากลัวมากนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาอุ๊ยอุ๊ย อย่างร้อนเลยครับพี่เพื่อน โอ้โห นะครับ อันนี้คือนะครับในเวลากลางวันนะครับพี่เพื่อนนะ บอกเลยนะครับว่า บรรยากาศค่อนข้างน่ากลัวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาที่ผูกเปลนะครับผม ซึ่ง เอ่อเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะบีบหัวใจนะครับพี่เพื่อน ดูดิ เพราะเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเนี่ยคือหลุมอันนี้อันนี้คือหลุมที่เขาขุดไปแล้วนะ เอาศพไปแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือนี่คือยังอุ้ยขออภัยนะครับข้าพเจ้าไม่ได้มา ลบหลู่ไม่ได้มาเหยียบท่านนะครับ ขออนุญาตนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเดินเดินไปเนี่ยจะไปเหยียบหลุมเขาตอนไหนนะครับ อุ้ย อุ้ยอย่างร้อน อันนี้คือนะครับ บรรยากาศในเวลากลางวันนะครับพี่เพื่อนนะ อันนี้คือให้ชมในเวลากลางวันดูต้นไม้นะครับ ใหญ่มากๆนะครับผม โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมก็จะไปหาสถานที่ในการผูกเปก่อนนะครับพี่ๆเพื่อน แต่บอกเลยนะ ทั้งหลุมจีนหลุมไทยนะครับ ปะปนกันไปทั่วไปหมดเลยนะครับพี่ๆเพื่อน และตรงนี้นะครับก็คือเป็นบริเวณเชิงตะกอนนะพี่เพื่อนนะ ซึ่งผมรู้แล้วนะครับผมว่าจะผูกเปตรงบริเวณไหนนะ เดี๋ยวผมอาจจะผูกเปนอนตรงบริเวณนี้นะครับพี่เพื่อน ซึ่งผมก็ไม่รับประกันนะครับว่าจะอยู่ได้ถึงเช้าหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเชิงตะกอนใช่ไหมและตรงนู้นก็เป็นหลุมศพนะครับพี่เพื่อนนะห่างกันไปตรงนี้นะเพราะว่าป่าช้ามันจะวนลูปกลับมานะครับผมโอเคยังไงเดี๋ยวผมขอเตรียม ผูกเปกันก่อนนะครับผม อ่าพี่ๆเพื่อนครับตอนนี้ผมก็ผูกเปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับและตอนนี้ ก็เป็นเวลาห้าโมงนะครับ ห้าโมงจะครึ่งแล้วนะครับจะหกโมงแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะนั่งอ่าแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวต้องมารอดูว่านะครับคืนนี้เนี่ยมันจะมีเหตุการณ์อะไรไหมนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ เจอคือเจอ ไม่เจอคือไม่เจอนะครับแต่สิ่งที่ท่านจะได้เจอคือความหลอนแน่นอนนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นป่านะครับให้เห็นนี่อันนี้คือป่านะครับผม เป็นป่านะครับพี่ๆเพื่อนนะอย่างที่เห็นนี่เลยนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวยังไงขออนุญาตนั่งไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตเวลาให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับผม ไป โอ้ยพี่ๆครับตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมง จะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับแต่ฟ้ายังไม่มืดนะหกโมงครึ่งนะครับผม เมื่อกี้เผลอหลับไปนิดนึงนะ นะครับ ตื่นมาสะดุ้งเลยนะครับผม โอ้ร้อนมากนะครับพี่ๆเพื่อนนะตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วนะครับพี่ๆเพื่อนนะ โอ้โหบรรยากาศนะครับบอกเลยนะครับว่า อย่างร้อนนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นหลุมศพนะตรงนี้เป็นเชิงตะกอนนะครับพี่ๆเพื่อน โอ้ จะอยู่ถึงเช้าหรือเปล่านะ นะครับผมก็ทุกทีจะมีน้องมาด้วยนะครับแต่วันนี้น้องไม่ได้มานะครับพี่ๆเพื่อนนะผมเลยมาคนเดียวนะครับ ก็ยังไงนะครับเดี๋ยวเรารอตอนมืดนะครับเดี๋ยวก็จะลองพาสำรวจนะครับแต่ตอนนี้ รู้สึกหายใจไม่ค่อยทั่วท้องแล้วนะครับพี่ๆเพื่อนนะ มันรู้สึกยังไงก็ไม่รู้นะตอนนี้วิววิวยังไงก็ไม่รู้นะครับ เสียงเมื่อกี้เมื่อช่วงเย็นเนี่ยยังมีเสียงคนเป็ดเอ้ยคนเปิดเพลงจีนนะครับแต่ตอนนี้เสียงเพลงหายไปแล้วนะครับ รู้สึกมึนๆยังไงก็ไม่รู้ตอนนี้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวยังไงเจอกันอีกทีตอนมืดนะครับพี่ๆเพื่อน มาต้อนรับกันแล้วนะครับพี่ๆเพื่อนๆ ได้ยินเสียงหมาหอนไหมครับ ยังไม่มืดเลย ยังไม่มืดเลยหมาหอนแล้ว ก็พี่ๆเพื่อนครับตอนนี้ก็จะหนึ่งทุ่มแล้วนะ ใกล้จะหนึ่งทุ่มแล้วโอ้โหบอกเลยว่าบรรยากาศ ตอนเนี้ย ลิงลีดเลไลนะครับ แต่ยังเฮ้ย เสียงใครเดินวะ นี่มีเสียงคนเดินอยู่แถวนู้นนะ หลุมศพ นะครับ ก็ คือ ตอนเนี้ยอาศัยเสียงเพลงเสียงรถเป็นเพื่อนก่อนนะครับแต่ดึกๆเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับเสียงเพลงเสียงอะไร นะครับเพราะว่า เอ่อตรงหน้าวัดก็จะมีแหล่งชุมชนมีหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ที่คือมันท้ายวัดนะครับพี่ๆเพื่อนนะ ก็เดี๋ยวนั่งไปเรื่อยๆนะครับนั่งไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าจะอยู่ได้ถึงกี่ทุ่มนะพี่ๆเพื่อนอันนี้ขอขอพูดแบบไม่อายนะว่าจะอยู่ได้ถึงกี่ทุ่มนะครับอาจจะเที่ยงคืนหรืออาจจะถึงเช้าเลยก็ ก็ได้นะครับพี่ๆเพื่อนก็ยังไม่แน่ใจนะครับยังไงก็เดี๋ยวรอเจอกันตอนมืดอีกทีหนึ่งนะครับพี่ๆเพื่อนนะ พี่ๆเพื่อนครับตอนนี้ก็ เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ เมื่อสักครู่หมาหอน เมื่อสักครู่นี้หมาหอนนะครับผมก็ เดินไปเดินมานะครับเพราะเมื่อกี้ หลวงพ่อเดินมา ตกใจหมดเลยครับพี่ๆเพื่อนๆโอ้โหหัวใจเกือบวายนะครับหลวงตาเดินมานะครับพี่ๆเพื่อนนะเอ้ย นะ แต่ก็มีเสียงนะครับจักจั่นเลไลอะไรเนี่ยในฟ้ายังไม่มืดนะครับเพราะตอนนี้มันทุ่ม ทุ่มกว่าแล้วนะครับพี่ๆเพื่อนนะ ก็รู้สึก บอกเลยว่านะ เอาการเหมือนกันเอาเรื่องเหมือนกันนะครับพี่เพื่อน ได้ยินไหม ได้ยินเสียงหมาไหม โอ้โหโอเคเดี๋ยว ดึกๆเดี๋ยวผมจะพาพี่เพื่อนเข้าไปสำรวจป่าช้าตอนมืดนะครับก็เดี๋ยวยังไงก็ รอสักครู่นะครับรอให้มันมืดกว่านี้ก่อนสักสองทุ่มก็ได้สองทุ่มครึ่งก็ได้เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจด้านในนะครับพี่เพื่อนนะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตนั่งพักก่อนนะครับ อ่าพี่เพื่อนครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มแล้วนะครับพี่เพื่อนนะ สองทุ่มแล้วนะครับผม ก็ผมก็นั่ง หลอนมากๆเลยตอนนี้นะครับผมเพราะว่า หมาหมายังเห่าอยู่นะครับแต่ผมเมื่อกี้ผม ผมแบบรู้สึกเสียวสันหลังนะผมก็เลยมานั่งมานั่งตรงนี้นะไม่ได้นั่งตรงเปลนะครับ เนี่ยนะครับผม โอ้ยสุดๆเลยนะครับเพราะว่าด้านหลังผมเนี่ย นะ บริเวณด้านหลังผมเนี่ยคือมันเป็นหลุมศพนะครับพี่เพื่อนๆนะเนี่ย ตรงนี้เลยนะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ยผมจะพาพี่ๆเพื่อนเนี่ย เฮ้ย หลอนวะ อุ้ยยังหลอนเลยอะนะ หลอนมากๆอะพี่ๆเพื่อน โอ้ย สุดๆไปเลยนะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า เราไม่ได้มา ลบหลู่ ใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่ๆเพื่อนเรามาถ่ายทำ เพื่อความหลอนนะครับ เพื่อความหลอนของท่านผู้ชมนะครับโอ้โหดูขาสั่นแล้วตอนเนี้ยนะครับ ขาสั่นแล้วนะ เฮ้ย หมาก็เห่าด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอเวลาสัก ประมาณสามทุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะ เข้าไปสองทุ่มครึ่งก็ได้เดี๋ยวผมจะเข้าเดินเข้าไปรอให้มันดึกๆหน่อยนะครับพี่เพื่อนนะ เดี๋ยวขอไปนอนเล่นตรงเปล สักพักหนึ่งนะครับพี่เพื่อน นะโอเคครับ เดี๋ยวรอเข้าไปในป่าช้าตอนดึกทีเดียวก็ พี่เพื่อนครับตอนนี้ก็เป็นเวลา จะสามทุ่มแล้วนะครับสองทุ่มห้าสิบนะครับ นั่งมาสักพักหนึ่ง รู้สึกเย็นสันหลังมากๆแล้ว ความรู้สึกเนี่ย เหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่นะครับพี่เพื่อนโอ้แมงเม่าเยอะ เหมือนมีคนกำลังจ้องมองอยู่นะครับแล้วก็มีเสียงคนเดินด้วยนะครับผม ผมว่านะครับ จะพาพี่ๆเพื่อนเนี่ย เข้าไป รับชมด้านในป่าช้ากันนะครับผม โอ้โหหลอน บอกเลยนะครับว่าตอนนี้ ขนลุกมากนะครับ ขนลุกที่สุดเลยนะครับผม อย่างหลอนเลยเพื่อน อุ้ย สุดๆนะพี่เพื่อน อย่างหลอนเลยนะครับ เอาให้เห็นกันแบบชัดๆเลย นะครับ เดี๋ยวเปิดไฟ เปิดไฟไปก่อน นี่นะครับเป็นเหมือนกับ บอกเลยว่าเรียวๆนะครับ โอ้ย ดูกันอย่างแบบเรียวๆเลยนะครับเจอคือเจอเห็นคือเห็นนะครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย หลอนวะ เฮ้ย มันหลอนงี้วะ สุดๆไปเลยพี่เพื่อน โอ้ยนี่ยังไม่ค่อยดึกสักเท่าไหร่นะเพิ่งจะสามทุ่มนะครับพี่เพื่อน อันนี้นะครับเข้ามาด้านในแล้ว เป็นหลุมแล้วนะครับพี่ๆเพื่อนๆ โอ้โห โอ้ย นู่นนะคือจุดจุดเปิดรายการอยู่ตรงนู้นนะครับจุดที่ผมผูกเปนะครับผม แล้วผมจะพาพี่เพื่อนเนี่ยเข้าไปด้านในนะครับ เข้าไปลองสำรวจกันดูนะครับทดสอบความกล้า ทดสอบความบ้าสาธุปู่ย่าตายายพ่อแม่ ปู่ย่าตายายลูกไม่ได้มาลบหลู่นะครับ ลูกแค่มา นู่นนะผมเดินห่างจากจุดที่กลางเปนะครับไกลค่อนข้างไกลนะครับ ถัดป่านี้ไปก็เป็นถนนนะครับอาจจะมีแสงไฟจากรถวิ่งเข้ามาบ้างแทรกเข้ามาบ้างนะครับ พ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกไม่ได้มาลบหลู่ลูกไม่ได้มารบกวนนะครับ โอ้ย ยังหลอนเลยอะ สุดๆเลยนะครับ จะกล้าเดินเข้าไปไหมเนี่ย ไปค่อยๆเดินเข้าไป นะครับ ขออนุญาตนะครับ เฮ้ย ใครเดินตามอ่ะ เฮ้ยทำไมใจผมเต้นยังเลย ใจผมเต้นสั่นรัวๆเลย ใจผมเต้นเป็นกองเพลเลยนะครับพี่ๆเพื่อนตอนเนี้ย พี่เพื่อนครับ เฮ้ย อันนี้หลุมน่าจะ เขาขุดไปแล้วหรือเปล่า อันนี้นะครับถ่ายให้ดูเลยว่าตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนะครับ มาคนเดียว นะ สุดยอดเลยความหลอนนะ นะครับ ขออนุญาตนะครับ ปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษลูกไม่ได้มาลบหลู่รบกวน ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดูหลุมนะครับ ต้นไม้ นู่นนะจุดจุดเปิดรายการผมจุดกลางเปลอยู่นู่นไกลๆนู่นนะ สุดๆเลยนะครับพี่เพื่อนตอนเนี้ย ยังร้อน ไปไป โอ้โห ตรงนี้น่าจะเป็นหลุมที่เขาขุด ขุดขึ้นมาทำพิธีกันแล้วนี่ นะครับ ยังร้อนเลยอะ สาธุอุ้ยจะเหยียบเขาไหมเนี่ย จะเหยียบเขาไหม ลูกไม่ได้มาลบหลู่นะ ลูกขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ กราบขอขมาลาโทษ เฮ้ย อุ้ย อุ้ยหลอนวะ อุ้ยยังหลอนเลยพี่เพื่อน เราจะรอด ผ่านพ้นคืนนี้ไปไหม เฮ้ย โอ้โห เราจะพ้นคืนนี้ไหมเนี่ย จะอยู่ถึงเช้าไหม พี่พี่เพื่อนครับ บอกบอกกันตรงๆเลยนะพูดกันตรงๆเลยนะไม่รู้จะอยู่รอดถึงเช้าหรือเปล่านะครับ เพราะยิ่งดึกยิ่งหลอนนะตอนนี้สามทุ่มนิดๆแล้วอะ อาจจะได้ขอไปนอนกับหลวงตา เป็นยังไงวะ อุ้ย โอ้ยโอเคพี่เพื่อนเอางี้ เดี๋ยวผมขอออกไปตรงจุดเปิดรายการก่อนนะครับเพราะว่ารู้สึกตอนนี้มันมันไม่ไหวแล้วนะครับมันหลอนมากๆนะครับ อย่างหลอนเลยนะครับ ไปไปเดี๋ยวขออนุญาตไปจุดเปิดรายการก่อนก็พี่ๆเพื่อนครับตอนนี้ผมก็เดินออกจากป่าช้ามา มานั่งตรงจุดเปิดรายการจุดที่ผมผูกเปอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับสามทุ่มครึ่งแล้ว นะครับบอกเลยว่าโอ้โห บรรยากาศสุดๆไปเลยนะแต่ไม่รู้ว่าคืนนี้จะหลับลงหรือเปล่านะครับพี่เพื่อน เพราะว่ามันเริ่มเงียบแล้วตอนนี้นะยิ่งดึกยิ่งเงียบนะครับพี่เพื่อนนะ แต่โชคดีนะคือถัดป่าไปมันเป็นถนนนะครับ รถก็จะยังพอมีวิ่งอยู่อย่างเงี้ยนะครับมันก็อาศัยเสียงรถเป็นเพื่อนนะครับผม โอเคยังไงขอนั่ง ไปเรื่อยๆก่อนนะครับถ้ามี เหตุการณ์อะไรผิดปกติหรือแปลกๆเนี่ยผมจะรีบเปิดกล้อง ให้กับพี่ๆเพื่อนได้รับชมกันนะครับ เฮ้ยพี่ๆเพื่อนครับ เมื่อกี้นั่ง นั่งนั่งเล่นอยู่เพลินๆนะ เหมือนมีเสียงคนเดินด้านในเนี่ยเดี๋ยวก่อน ตอนนี้นะสี่ทุ่มกว่าแล้วนะครับพี่ๆเพื่อน โอ้ยังไม่มีอาการง่วงเหงาเฮ้ยรู้สึกเหมือนฝนจะตกนะเนี่ยเห็นเป็นน้ำไหม หมาก็ยังเห่าเมื่อกี้เนี่ยเสียงคนเดินอยู่ตรงบริเวณเนี้ย นะครับ เสียงคนเดินแต่สบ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 อยู่ตอนแรกคิดว่าเป็นหลวงพ่อท่านเดินมาดูไม่ใช่นะครับ อุ้ย อุ้ยหลอนวะ อุ้ยยังหลอนเลยอะ หมาเห่าไม่หยุดด้วย สุดๆเลย เนี่ย เมื่อกี้นะพี่ๆเพื่อน เมื่อกี้ ผมเนี่ยนั่งเล่นอยู่ได้ยินเสียงคนเดินตรงบริเวณนี้ แล้วรีบเปิดกล้องนะพอเปิดกล้องปุ๊บ เสียงคนเงียบไปเลย นี่เนี่ยแปลกมาก ตอนแรกผมคิดว่าเป็นหลวงพ่อท่านเดินมาแต่ไม่ใช่นะครับ เพราะเมื่อช่วงช่วงเย็นเนี่ยมีหลวงพ่อท่านหนึ่งเนี่ยท่านเดินมา ผมตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอนั่งสังเกตการณ์ไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีเหตุการณ์ไม่ปกติหรือมีเหตุการณ์อะไรที่มันหลอนๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบเปิดกล้องให้ได้รับชมกันนะครับพี่เพื่อน พี่ๆเพื่อนๆครับ หมาหอนครับดึกแล้วนะ หมาหอนผมนั่งไม่ติดเลย เสียงอะไรวะ ตอนนี้จะเที่ยงคืนแล้วนะครับห้าทุ่มกว่าแล้วนะ ใครตามมาจาก TikTok บ้างนะครับเมื่อชักประมาณ สองสามทุ่มเนี่ยผมไลฟ์ TikTok อยู่ มีเสียงมีเสียง มีเสียง อุ้ย ร้อนมากเลยอะ เฮ้ย ไหวไหม ไม่ไหวเดี๋ยวออกนะ ไปนอนกับหลวงตานะครับ ไม่ไหวออกนะครับเดี๋ยวไปนอนกับหลวงตา ร้อนมากเลยอะ เฮ้ยเงียบไปแล้วเงียบไปแล้วเสียงเงียบไปแล้ว เดี๋ยวขอนั่งนั่งดูสถานการณ์ก่อนนะครับพี่ๆเพื่อน พี่ๆเพื่อนครับตอนนี้เที่ยงคืนกว่าแล้วนะผมไม่ไม่ได้นอนเลยผมไม่ได้นั่งเลยนะ คือมันมีเสียงคนเดินและเสียงหมาหอนตลอดอะ เดี๋ยวผม ผมอาจจะขออนุญาตออกนอกพื้นที่นะครับพี่ๆเพื่อนเพราะมันไม่ไหวแล้ว เสียงคนเดินตลอดเลยเมื่อกี้มีเสียงคนคุยกันด้วย อุ้ยร้อนว่ะ อุ้ยยังร้อนเลย สุดๆเลยอะ โคตรเงียบเลย แต่เมื่อกี้มันเหมือนมีเสียงคนเดินอยู่แถวเนี้ย หมาหอนอีกแล้ว เฮ้ยเอางี้ดีกว่าพี่วินเพื่อน เดี๋ยวผมอยาก คือตอนนี้เอาตรงนะผมจะว่าผมตุ๊ดก็ได้นะ ผมขอขอไปหาหลวงตาก่อนเพราะรถผมจอดอยู่ที่กุฏิเจ้าวาดนะครับเดี๋ยวผมขอเดินไปก่อนเดี๋ยวของเข้ามาเก็บวันพรุ่งนี้ครับ โอเคเดี๋ยวยังไงขอลงลงคลิปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ขอไปหาหลวงตาก่อนนะครับพี่วินเพื่อนมันไม่ไหวแล้วอ่ะมันหลอนนะครับ โคตรร้อนเลย ก็สวัสดีตอนเช้านะครับพี่ๆเพื่อนๆ เพิ่งจะตื่นนอนเมื่อตะกี้นะครับแล้วก็กราบลาหลวงตานะครับแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะเมื่อคืนนี้บอกเลยว่า ตอนคือโดนกวนตั้งแต่ตอนสี่ห้าทุ่มแล้วอ่ะคือมีเสียงคนเดินตลอดเลยอ่ะนะครับแล้วก็ มีแบบเสียงคนกระซิบกระซาบคุยกันน่ะคือมันทำให้เราแบบจริงๆก็ถ้าบรรยากาศมันสงบนะแล้วมีเสียงนกเสียงสัตว์อย่างเงี้ยไอเนี่ยเราโอเคเราอยู่ได้นะแต่ถ้ามีเสียงคนเดินนะครับมีเสียงกระซิบกระซาบเสียงคุยกันเมื่อไหร่อ่ะบอกตรงๆเลยผมอยู่ไม่ได้แน่นอนนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเออถ้ามากับน้องทีมงานถ้ามากับอะไรเงี้ยมันก็พออยู่ได้นะแต่นี่เราอยู่คนเดียวไงแล้วมันทำให้เราเนี่ยหวาดระแวงตลอดไอ้ที่ระแวงผีไม่เท่าไหร่นะกลัวระแวงแบบเฮ้ยนอนอยู่แล้วมีคนมาทำร้ายอย่างเงี้ยเราระแวงตรงนั้นมากกว่าไงนะครับก็เลยแบบอ่ะ ขอแบบไปอาศัยนอนกับหลวงตาดีกว่านะครับ เพราะว่าบอกแกไว้แล้วว่าเออถ้าไม่ไหวเดี๋ยวผมขออนุญาตมานอนด้วยอย่างเงี้ยหลวงตาแกก็เออนอนใต้กุฏิอะไรอย่างเงี้ยมีที่ให้นอนเพราะว่ากุฏิ นอนกุฏิเจ้าอาวาสเลยนะครับผมโอเคครับพี่ๆเพื่อนขอบพระคุณพี่เพื่อนมากเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะแล้วก็ต้องกราบขออภัยจริงๆที่ไม่สามารถอยู่จนถึงตอนเช้าได้นะครับพี่ๆเพื่อนนะ มันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหแบบหลอนจริงๆอะนะครับผมอ่าโอเคครับยังไงขออนุญาตขับรถกลับกรุงเทพก่อนนะครับพี่เพื่อนนะพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับจะไปหลอนจะไปนอนที่ไหนนะครับกดติดตามกันไว้นะครับผมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ